ส่วนที่ขอนแก่นก็จะเป็นประเด็นเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปปลดธงชาติแล้วก็ชักป้ายผ้าปฏิรูปสถาบัน ล่าสุดเนี่ยทางผู้บังคับการภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับก็มีการระบุว่าได้มีการออกหมายเรียกผู้ชุมนุมที่ปลดธงชาติแล้วชักป้ายผ้าแทนเหตุการณ์เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ในขณะที่ประเด็นของเพนกวินพริษฐ์
ค่ะ
วันก่อนนี้2เรื่องเลยนะฮะคือช่วงที่ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ปรากฏว่ามีการโพสต์ข้อความออกมา
อืม ค่ะ
ก็จะถูกระบุว่าเอ๊ะจะเข้าเรือนจำ โพสต์ได้อย่างไรและอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องค่าใช้จ่ายในเรือนจำอีก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินออกมาบอกถึง2ประเด็นนี้นะครับว่ากรณีของเพนกวินพริษฐ์นั้นถ้าพูดถึงประเด็นแรกใช้จ่ายเกิน600 บาทหรือไม่คือในช่วงวันแรกของการเข้าเรือนจำเนี่ยมันจะผ่อนปลนได้เล็กน้อยคือใช้จ่ายได้เกิน300
ค่ะ
บาท
อืม
แต่คือไม่ใช่ทุกคน ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนเพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่าเข้าไปในเรือนจำแล้วจะเป็นอย่างไรดังนั้นในวันแรกจะอนุญาตผ่อนปลนให้เล็กน้อยเป็นเหมือนกันทุกคนส่วนกรณีที่มีการโพสต์ข้อความออกมา
ค่ะ
ทางรัฐมนตรียุติธรรมคุณสมศักดิ์ระบุว่าเจ้าตัวยอมรับแล้วว่าการเขียนเนี่ยเขียนไว้ที่ศาลแล้วตอนโพสต์เนี่ยไม่ได้โพสต์เองเขียนแล้วฝากไว้กับทนายกับคนที่ไว้ใจให้ช่วยถ่ายทอดให้ยืนยันว่าในเรือนจำไม่มีผู้ต้องขังนำโทรศัพท์เข้าไปได้และไม่มีการอนุญาตให้ผู้ต้องขังคนใดใช้โทรศัพท์แต่ว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็มีการดำเนินการทางกฎหมายให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยแต่ทางฝั่งของเรือนจำเองก็ยืนยันว่าไม่มีอยู่แล้วเรื่องของโทรศัพท์มือถือ
อืม ค่ะ
แต่จะเป็นคนอื่นต่างหากที่โพสต์อันนี้ก็ฝั่งของเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ยืนยันออกมา
ค่ะ